วันนี้เราจะมา
มาถึงคันที่สองคันที่หนึ่งนะครับ
เล่นกันนะครับ เล่นตัวไอแดงคันนี้ครับ
ผมแรงไหมครับมาถึงคันที่หนึ่งเลยครับ
นี่ครับ เราจะมาเล่นด่านหนึ่งกันนะครับ นี่ครับ เราจะมาเล่นกันในด่านนี้กันครับ ดูนะครับจากไอแดงคนที่หกนะครับ จะกลายเป็นคนที่หนึ่งเลยครับ
ผมก็เหมือนกันนะครับ
นี่ครับเทคนิคเหมือนกันนะครับ
ไอแดงเนี่ย
ไม่ต้องใช้โทโบเลยก็ได้ครับ
ใช่มันถึงกับคนหนึ่งครับแต่มันถูกระเบิด
นี่ครับผมเข้าสองแล้วนี่เข้าสองแล้วครับ นี่ครับ ผมจะเข้าที่หนึ่งแล้วครับ
ผมเนี่ยติดขบวนแล้วครับผมโอ้โหมันอยู่ไกลกับผมมันยังเยอะ
ผมติดโทโบก่อนนะครับ
ติดขบวนตอนนี้เนี่ยผมอะ หมั่นไส้
เราจะเหาะเหินกันนะครับ เราจะเล่นสปืนไปด้วยครับ
คนแรกนะครับ พอไปแล้วก็แข่งรอบอีกหนึ่งรอบนะครับ
แต่ถ้าใครอยากโปรเดี๋ยวผมจะสอนโปรให้นะครับ
ผมผมผมสอนเองครับเพราะเพราะที่นี่ไม่รู้หรอกผมเป็นคนบอกมันเอง
ใช่ครับ แต่แต่เขาไม่ค่อยลงได้เท่าไหร่ครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้สร้าง YouTube เลยครับ เป็นไงล่ะครับ ผมเข้าที่หนึ่งเลยครับ นี่ครับ เราจะมาเล่นกันใหม่นะครับ ในการเล่นด่านแรกนะครับ
ผมโบตรงนี้อะผมอะ ชนะแล้วครับผมอะ
นี่ครับ มาถึงคนอื่นเขาติดโทโบกันครับ
แดงสำเร็จนะฮะ
นี่ครับ แป๊บเดียวครับ เข้าที่สองเลยครับ ติด
โอ้ยเดียวก็ที่หนึ่งไอ้สัตว์
ติดเลยครับ
นี่ไม่มีกระโบเลย แต่จะไม่ดู
นี่ครับ เข้าที่หนึ่งเลยครับ เราจะเหาะเหินกันนะครับ
ถ้ากูไม่บอกมึงมันก็กากมึงจะร้องไงไหม ถ้ากูไม่บอกมึงก็กากเหมือนเดิมไง
ใช่ครับ ถ้าเขาไม่บอกผมเขากากครับ นี่เราจะดิฟแล้ว
ถ้ากูไม่บอกมึงนะ โอ้รถเหี้ยอะไรเนี่ย
ขอโทษเสียงคำหยาบด้วยนะครับ นี่ครับ เราเข้าเส้นชัยแล้วครับ
คันที่ห้า คันที่สาม คันที่สองแล้วเว้ย คันแรกนะครับ
เราเข้าที่สองเอ้ย เราเข้าที่หนึ่งนะครับ โฆษณามันมาบ่อยมากเลยครับ นี่ครับสีรถเรา แต่ว่าถ้าอยากเป็นสีแดงเบอร์สิบเหมือน อีกคันนึงก็ได้นะครับ คันนี้ก็อันนี้ก็ได้ครับ แต่ผมเลือกอันนี้ครับ สวยครับ อันนี้ผมจะมาแข่งให้ดูกันใหม่นะครับโดยการเล่นอันนี้ครับ เข้าที่ไหนแล้วครับคันนี้หนึ่งแล้วเหรอ
คนนั้นจะนานแล้วครับพี่น้อง
นี่ครับเราจะมาเล่นหลายงานชายหาดกันนะครับ รถแรงๆเยอะเลยครับยกเว้นถ้าคันหน้าคันหน้ามันเหมือนผมครับ แต่ผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเดี๋ยวผมขี่ไปดูแป๊บนึงครับ ติดแล้วครับ ไม่เหมือนครับคันผมแรงกว่าครับ คันนี้ใช้เพชรซื้อนะครับ ซึ่งว่ามันแรงมากเลยนะครับ นี่ครับ มันจะติดเลยครับ
เข้าคนแรกนะครับ อาจารย์ก็จะแข่งรอบนึงนะครับ มันคิดแล้วก็ถึงรอบสุดท้ายนะครับ
เมื่อกี้เราชนนะครับ เหาะเหินแล้วครับแล้วติดเทอร์โบเลยครับ ก็ได้ดิฟได้ครับ เราต้องแข่งอีกตาแล้วครับ
คันที่หนึ่งนะครับ คันที่สองหน้าตาผมไม่ได้ติดเลยนะครับ ที่ทำตัว
เราออกหน้ามาใครเลยครับ
มันที่แบบนี้เหรอ
เราจะเข้าเส้นชัยแล้วครับ
คันที่สองอยู่ครับผม คันที่หนึ่งแล้วเว้ย
ผมเข้าที่หนึ่งแล้วครับ นี่ครับมีสองคนนี้สี่สี่สี่ สามสามสี่นะครับ
มานะครับผมไม่ต้องคนต่อฮะ ชนะครับ
ผมก็ชนะ ขอโทษนะฮะตะกี้กดโค
ถ้าเป็นไอแดงผมนะครับ ก็เดี๋ยว
กดแล้วมันออกนะครับ นี่ครับ โฆษณามันมาบ่อยมากเลยครับ
ตอนแรกผมลืมอัพรถนะครับ ถ้าผมลืมเอาแล้วจากแบงค์รถแรงนะครับ
นี่ครับ ผมเอาจากตรงนี้ครับเพจได ทองทองมันซื้อไม่หมดแล้วครับ
ผมโปรให้มันนะครับ ไม่เข้าใจ
ครับเพราะพวกเราโปรโปรด้วยกันนะครับ
เอาแดงที่ออกรถก่อน
นี่ครับ ไอ้คันนี้แรงที่หนึ่งของผมครับและคัน คัน คันที่แรงที่สองของผมก็คือ
มาดูมัน
คันนี้ครับ ที่มันใช้ตังค์ห้าแสนซื้อครับ
คันที่สามนะครับ คันสองครับ
รถอะไรครับเนี่ย โอ้รถคัน รถไอแดง
นี่ครับผม
เราแข่งคนหนึ่งครับแบบจับเวลา ไม่ต้องห่วงครับ
คันนี้ส้มผมไม่ต้องห่วงนะครับ
ชนกระเด็นเลยครับตะกี้ นี่ครับเราก็คันนี้เราก็
โอ้แล้วผมชนรถคนอื่นกระเด็นเลยครับโอ้โห
ชน ผมก็ชนแล้วก็คนอื่นกระเด็นเลยครับ นี่ครับเราทำเวลาได้หนึ่งนาทีสิบสิบเอ็ด นาทีครับแต่ว่าผมคิดว่ามันแข่งรอบเดียวนะครับ ตายแล้วครับผมทำเวลาเหลือน้อยครับ มากครับ
อันนี้ผมไม่ต้องห่วงนะครับ
ผมต้องซิ่งแล้วครับ
แรง คันที่สองครับ
ผมทำไปเกือบสองนาทีแล้วนะครับ แต่ว่าผมทำราคาสองนาทีแล้วนะครับ เราได้สามดาวแล้วครับ
แข่งหนึ่งคนนะครับ มาขอไปสักไอ้นี่นะ
นี่ครับเราจะเล่นด่าน เอกันครับ นี่มันไม่ใช่รถที่เร็วของเรานี่ว่าครับ แต่ว่าผมก็อัพมันเร็วมากเลยครับ แป๊บเดียวเข้าที่หนึ่งเลยครับ
เขาที่หนึ่งได้นานแล้วครับ
ขอโทษขอโทษตะกี้นะครับ ผมเพิ่งเข้าเล่นครับ
เห็นไหมครับคุณยังตามผมยังมาเลยครับผมอยู่ผมอยู่ไกลแล้วผมยังไม่ไหนได้
เมื่อไหร่ตานี้เราต้องเล่นสองตานะครับ เอาแล้วครับ ผมเข้าที่สองแล้วครับ เอาที่สามแล้ว ไม่นะครับ นี่ครับ เราต้องแซงที่หนึ่งให้ได้ครับ
แล้ว
นี่ครับ เอาเลยครับ ไปไม่ถึงครับ เขาไปนู่นแล้วครับ รถเขาแรงกว่าเราครับ
ผมไม่ได้ยี่สิบเก้าดาวนะครับยี่สิบเก้าดาวมันมาไงไม่รู้ผมก็งงเหมือนกัน
ผมเข้าที่สองครับ
บอกก่อนนะฮะมันก็มีตอนก็ถือ
ผมเข้าที่หนึ่งครับ แล้วที่หนึ่งครับผมเข้ามาที่หนึ่งครับ
มันก็เป็นตอนก็สีแดงนะครับมันก็สีแดงฟ้านะครับมันก็สีแดงฟ้าไม่มีครับมันก็สีเลย
เนี่ยเก็บเทอร์โบแล้วก็ซิ่งออกหน้ามันไปเลยครับ
ไม่ใช่
มันตามผมมาติดๆเลยครับ คราวนี้ผมต้องเก็บสีทองให้ได้ครับ เราเข้าที่หนึ่งแล้วครับ
ไม่แข่งเหรอใช่เหรอค่ะ
ผมเข้าที่หนึ่งแล้วครับ
แข่งหกคนนะครับ ก็แข่งแม่งทั้งหมดเลย
เราชนะแล้วครับ
คนนะครับที่สอง
ซึ่งรถคันนั้นของผมยังไม่ได้อัพเต็มนะครับ นี่ครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาอัพให้หมดเลยครับ อันนี้ รถเอทั้งนั้นเลยครับแถวพวกนี้ครับ นี่รถ B ครับ B ครับ B B ครับ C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  S นี่รถคันนี้ S ครับ นี่ก็ S ครับ แต่นี่ S S ถูกใจเลยครับ เราจะมาดูครับว่ามันมีอะไรให้เราเอาเปล่าครับคันนี้ เราอัพเต็มหมดแล้วครับ งั้นเรามาเริ่มแข่ง รถ C กันเลยครับ เราต้องแข่งรถ C ครับ
ดูนะครับผม
ปะทะหนึ่งหนึ่งครับ
ไม่ดูไปครับผมไอซีเดียทีมนี้
รถลีรถ C แล้วอาจจะช้าครับ นู่นรถคันนู้นเขาติดเทอร์โบไปแล้วครับ รถซีคันนี้ของเขากากครับ เราอัพเครื่องเต็มหมดแล้วนะครับ เราติดเครื่องเลยครับ เก็บสีทองแล้วก็ติดเลยครับ แต่ว่ามันติด ยังไงเราก็แพ้ครับ
ไม่ใช่ครับผมไม่เลย
โอ้ย งานนี้ผมแพ้ครับ รถเขาแรงก็ผมครับ ผมยอมให้เขาไปเถอะครับยังไงผมก็แพ้
มาแล้วครับ ที่จะมันนี่ไปผมก็ไม่ชนะผม อืมชนะนะครับเป็นไงผมไม่เห็นนะครับ
เข้าที่สองครับ
ดูนะครับดูแบบนี้ แบบนี้ ที่เป็นสิ่งที่เทพนะครับ โอ้
รถคันนี้กากมากเลยครับ
โอ้
นี่ครับ
จะไปศูนย์จะจะไปศูนย์
เราจะ เราจะมาเล่นด่านนี้กันนะครับ อืม ของเข้าที่หนึ่งแน่ครับคราวนี้ เพราะว่าเป็นรถดีของผมนะครับ
ไม่รู้ว่าได้ไปไหน
เข้าที่หนึ่งแล้วครับผมอะ ไอ้คันเขียวคันนั้นผมว่าแรงมากเลยนะครับ แต่มันไม่แรงเท่ารถผมแล้วครับ อย่าชนสิครับ เมื่อกี้เราเฉียวครับ ขอโทษทีนะครับ ผมชนครับเมื่อกี้ ดูเร็วสิครับส้ม เฮ้ยแดง ไม่นะครับคว้าสีทองไปแล้ว ไม่นะครับ เราต้องไปแซง เราเข้าที่หนึ่งมาได้แล้วครับ เราเข้าที่หนึ่งแล้วครับ อืม เราชนะแล้วนะครับ เนี่ยเราจะมาดูตรงนี้ นี่ครับมันที่เก็บได้รถคันนี้ครับ แต่ผมว่ามันเป็นรถสีนะครับ มันไม่โหดครับ เนี่ยครับ มันเหมือนเป็นรถบอมบีแต่ผมว่ามันไม่โหดนะครับ ไม่แรงเลยด้วยซ้ำครับ เอาเลยเหรอครับคุณกั๊ก
ไม่ได้เวลาเข้าห้องน้ำแล้ว
ฮะ ครับครับ งั้นก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ